เออสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะออกไปสนามบินนะครับ ไป รวมตัวกันถ่ายรูปกลุ่ม สายบันเทิง คือจะบอกว่าพวกผมเพิ่งได้กลุ่มสายบันเทิงโซนยโสแล้วก็มุกดาหารนะครับ เป็น ขอจากพี่ต้นแล้ว ผู้ใหญ่เขาคุยให้ ก็พี่ยาเป็นก็จะเป็นหัวหน้าโซนยโสนะครับ วันนี้ก็จะไปถ่ายรูป เป็น ยังไงรูปปกกัน รูปโปรไฟล์ รูปปกเพจอย่างเงี้ย นี่ก็จะบ่ายจะบ่ายครึ่งแล้วก็ได้กันประมาณ บ่ายครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ ก็ถ่ายแป๊บเดียวก็รีบออก จากพื้นที่สนามบินเพราะว่า สนามบินก็เป็น พื้นที่ต้องห้ามเหมือนกันแบบ ไม่ให้ไปแข่งรถกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ถ้าไปถ่ายรูปเฉยๆก็พอได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เผื่อตำรวจมาก็ซวยกันไปอีก เมื่อกี้ฝนก็เพิ่งหยุดนะ นัดกลุ่มแรกกันวันนี้ก็ ฝนโดนฝนละ เอาแจ็คนี่หว่า โอ้ลื่นๆ นี่ครับแล้วก็จะ ถ่ายแบบ เป็นตรงนู้นอีกเลนนึง มันจะสวยมากกว่า นี่ก็ตามจริง พวกพี่ๆเขาไปรอกันบ้านผมนะแต่ว่า รอแยกกันเข้ามาไงเผื่อแบบ ให้ดูน้อยลงหน่อย แบบถ้ามาพร้อมกันเลยก็ ตำรวจนะนี่ เผื่อจะชาวบ้านแจ้งว่าเผื่อมาซิ่งรถกัน แต่เราก็มาถ่ายรูปเฉยๆแหละ แก๊งสี่ร้อย โอเคครับเราพวกเราก็จะย้ายที่ไปตรงที่ถ่ายรูปเลยนะครับ เพื่อไปจัดระเบียบอะไรรอ เราก็ขี่ออกไปรอเลย พื้นที่กว้างจริงๆนะ ขี่สบายเลย ก็แต่จะจะจะมีวัว วัวเยอะหน่อย พี่ยาขี่เล่นรอแล้ว สวัสดีครับ จอผู้ครับ แมนครับ เดี๋ยวเราไปจอดรอเลย ตรงนี้คือน่าจะโอเคกว่า ดูก่อน เออ ได้เลย แต่เราต้องจอดแบบโค้ง ถ้าเยอะ ถ้าเยอะนะ แต่ว่าก็จะมาเยอะกว่านี้อยู่ครับ อันนี้ยังมาไม่ครบ แต่เราก็จอดไว้ก่อน
ทุกคัน งามทุกคันเยี่ยมทุกคัน
นี่ครับ บรรยากาศก็
อะไรนี่ก็
ยังมาไม่ครบนะครับ ก็ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึง อันนี้พี่ยานะครับ หัวหน้าโซนยโสครับ ครับ
ตามที่สุธร
อันนี้เฮียเอนะครับ อันนี้ไม่บอก
เอาโอ้ย
อ่า น้องกีดนะครับ
น้องกิตครับน้องกิตกิตจุกรูนี่กิตจุกรู
นี่ครับ บรรยากาศก็ แล้วก็ อันนี้ยังมาไม่ถึงครึ่งนะครับ ก็มานิดนึง เอาละครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาไม่เท่าไหร่ครับ ก็มามาได้ครึ่งเดียว เดี๋ยวมานิดเดียวเอง นึกว่าจะมาเยอะกว่านี้ แต่คนก็ติดธุระ ผมไม่ไปทางนั้นแน่นอน <laughs> มีน้ำ ไปขี่รถเล่นก่อน ขี่บนถ่ายรูปเล่น เฮ้ย ทำไมเกียร์สองวะ นะครับ ก็จะออกไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับ นี่ก็บ่ายสองกว่าละแก๊งสี่ร้อยบุกนะครับ ก็กลุ่มโซนยโสนี่ก็จะช่วงสองเดือนแรกก็จะดูไปก่อนนะครับว่าจำกัด ซีซี นี่ก็เริ่มต้นที่สามร้อย ซีซี นะครับ รับเข้ากลุ่ม เริ่มต้นที่สามร้อยซีซีนะครับ แล้ว แกบอกว่าถ้าเกิด รับเท่านี้ไปแล้วถ้าเกิดนานไปถ้าวุ่นวายก็จะ แบบจำกัดขึ้นไปอีกนะครับก็จะเริ่มต้นหกร้อยแต่ว่า อันนี้แกอนุโลมให้พวกผมหน่อย <laughs> เพราะพวกผมซีซีน้อยก็ แกแต่ก่อนอยู่กลุ่มเก่าไง พอกลุ่ม ในกลุ่มสายบันเทิงใหญ่ขึ้นมาก็ แกอนุโลมให้เข้าได้ ก็เริ่มต้นที่สามร้อยซีซีนะครับ อากาศวันนี้เป็นใจแล้ว ที่เรียกว่าไม่เป็นใจแบบฝนตก แต่ว่าทางเข้าก็จะนิดนึง ทางเข้านี่ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โว้โว้โว้ ควายควายวิ่งแบบอันนี้เลย เกือบชน โอ้ยเนาะ มันเป็นอะไรกันนะ เกือบเลย เกือบซวยเลยเจ้า นี่นะครับก็ ใครอยากมาเล่นสนามบินมาถ่ายรูปก็มาได้นะครับก็จะมันจะเป็นเส้นแบบ ไปมุกดาหารอำนาจ อำนาจอุบลซ้ายมือมุกดาหารขวามือนะครับ เอาละครับก็พวกผมก็ ขอตัว ไปกินข้าวก่อน หิวอีหลี ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ